คุณโรมค่ะวันนี้ที่เรามายื่นป.ป.ช.ค่ะยื่นเรื่องอะไรบ้างคะท่าน
วันนี้นะครับผมมายื่นป.ป.ช.เป็น กรณีนะครับที่สวทรงเอนะครับทำผิดด้วยกันอาจจะเป็น2เรื่องนะครับ
อือฮึ
เรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนอาจจะทราบไปแล้วว่าผมเคยมีการแถลงข่าวนะครับว่า คุณอุปกิตเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นสวแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมอภิปรายนะครับใน มาตรา 152 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าบัญชีทรัพย์สินที่มีการแจ้งต่อปปช.ว่ามีการขายนะครับอัลลัวรีสอร์ทเนี่ยนะครับมันไม่เป็นไปตามที่ยื่นนะครับเพราะว่าปรากฏว่าอัลลัวรีสอร์ทเนี่ยถูกขายจริงๆนะครับ ในปี 2563 เป็นการขายต่อคุณพันณรงค์หรือคุณเอ็ดดี้นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่สังคมทราบดีนะครับว่าเป็นหนึ่งในเจ้าพ่อการพนันรายใหญ่ เจ้าพ่อพนันออนไลน์ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับหลักฐานที่ผมรวบรวมมาวันนี้นะครับก็จะเอามาเสนอนะครับส่งต่อให้กับทางปปช.
อือฮึ
เพื่อให้ทางปปช.เนี่ยได้มีการดำเนินการตรวจสอบต่อไปและหากพบว่ามีความผิดจริงนะครับทางคุณอุปกิตนะครับก็จะถูก
อือฮึ
ลงโทษนะครับด้วยอัตราโทษสูงสุดก็คือจำคุกไม่เกิน6 เดือน
อืม
แต่มากไปกว่านั้นก็คือคุณอุปกิตจะต้องพ้นจากตำแหน่งการเป็นสวและจะถูกตัดสิทธิทางการเมืองต่อไปนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเรื่องแรกนะครับที่ผมได้มายื่นในวันนี้ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ยังมีเรื่องที่2เป็นเรื่องของความผิดทางจริยธรรมนะครับเนื่องจากว่าตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าสวจะต้องไม่มีการฝักใฝ่ทางการเมืองนะครับจะต้องเป็นกลางทางการเมืองนะครับไม่อยู่ภายใต้อานัตของพรรคการเมืองใดๆนะครับ ซึ่งเมื่อรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แบบนั้นนะครับผมมองว่าการที่คุณอุปกิตนะครับได้มีการดำเนินการนะครับให้ เอาที่ดินของตัวเองนะครับเอา อาคารนะครับสิ่งปลูกสร้างที่ตั้งอยู่บนที่ดินนั้นนะครับให้พรรคการเมืองนะครับได้ใช้ซึ่งจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานอะไรนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีการเช่าอย่างถูกต้องหรือไม่ ผมเชื่อว่าการกระทำดังกล่าวนะครับมันเป็นการกระทำที่ ขาดความเป็นอิสระของสวนะครับแล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญที่ทางสวเนี่ยจะต้องไม่อยู่ภายใต้อานัตใดๆนะครับผมเชื่อว่านี่คือการนำไปสู่การเอื้อประโยชน์ต่อพรรคการเมืองก็คือรวมไทยสร้างชาติดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้การมายื่นของผมนะครับผมก็มองว่ามันน่าจะขัดต่อจริยธรรมนะครับซึ่งถ้ามันมีความผิดจริงนะครับทางสวก็จะต้อง ได้รับโทษนะครับตามมานะครับตามที่ตัวในเรื่องของจริยธรรมซึ่งใช้บังคับเอาไว้กับทั้งศาลรัฐธรรมนูญนะครับองค์กรอิสระซึ่งในที่นี้เนี่ยให้เอามาใช้กับทางวุฒิสมาชิกด้วยนะครับ มีคำถามไหมครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวอีกต่อไปก็จะเป็นการยื่นนะครับ